มากันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ น่าสนใจมากๆเลยปกติพี่แก้วชอบฟังเพลงไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วเป็นสายมูเตลูไหมคะ
อืมไม่ถึงไม่ไม่ได้มูเตลูค่ะฟังได้ทุกแนวเพลงเลยค่ะทั้งลูกทุ่งทั้งสากลอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ อืม ได้หมดนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่เป็นสายมูนะคะ มูเตลูนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องห้ามพลาดกับกิจกรรมนี้รวมถึงคนที่ชอบฟังเพลงด้วยนะคะเพราะงานนี้เขาเอาทั้งเรื่องของดนตรี
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของมูเตลูมารวมกันค่ะอ่ะ
อืมค่ะ
ไปดูกันหน่อยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ได้จัดกิจกรรม Music and Mutelu Festival สองพันยี่สิบห้า นะคะ พาสายมูสู่ดินแดนศรัทธา สนุกครบทุกศาสตร์ที่สวนชมโขงนครพนมค่ะ ที่สวนชมโขง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม นายปราชญาอุ่นเพชรวรากร ผู้ราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดงาน Music and Mutelu Festival สองพันยี่สิบห้า พร้อมด้วยนายธีรศิลป์เทเพน รองผู้ว่า รองผู้ว่าการด้านนโยบายและแผนททท โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน สื่อมวลชนประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททนะคะร่วมกับจังหวัดนครพนมเทศบาลเมืองนครพนมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจัดกิจกรรม Music and Mutelu Festival ขึ้นนะคะระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะที่สวนชมโขงถนนอภิบาลบัญชาตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนมเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวและกระจายรายได้ไปยังภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะคะกิจกรรมค่ะมีการสร้างสีสันบรรยากาศตกแต่งพื้นที่ภายในงานให้มีความน่าสนใจกับเรื่องราวความเชื่อและความศรัทธาเส้นทางสายบุญและสายมูเตลูดูดวงเสริมดวงนะคะกับหมอดูชื่อดังเสียงทายอาร์ตทอยนะคะและ ดี ไอ วาย สินค้ามงคลเสริมโชคสักยันต์มงคลสติกเกอร์ tattoo นะคะสายมูสุดเก๋ด้วยนะคะโดยมีโซนถ่ายภาพ เอ อาร์ สุดล้ำสมัยสายมูเตลูนะคะตลาดมูเตลูแล้วก็กิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการมูเตลูนะคะศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะคะรวมถึงการออกร้านจำหน่ายสินค้าอาหารมงคลอาหารสุขภาพและฟู้ดทรัคกว่า สี่สิบ ร้านด้วยค่ะ
โอ้โห ถือว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้คือ โอ้โห สมจริงมากเลย
ค่ะ
ถือว่าเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับมูเตลูด้วยนะคะ ในงานค่ะ มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ภายใต้แคมเปญอีสานหมานคักค่ะ ชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมสนุกนะคะ แล้วก็รับของที่ระลึกสุดพิเศษ และลุ้นรับ Voucher Must Taste นะคะ จากร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ รวมถึงที่พักชื่อดังในนครพนมด้วยค่ะ
ค่ะ
โห น่าไปมากนะคะ
ค่ะ
งานจะจัด ถึงวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมวันนี้เดินทางไปยังทันนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ
ค่ะ
อันนี้โอ้โหน่าไปจริงๆ เพราะว่า
ใช่
คืออย่างหนูดีเนี่ยสายมูอยู่แล้ว และที่สำคัญคือถ้าไป
<chuckles>
ในงานเนี้ยจะได้ไปอยู่กับบรรยากาศดีๆเนาะฟินมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ริมโขงนะคะ
วิวของเขาภูของเราสวยงามมากค่ะ
อื ม
สูดอากาศ โอ้ยอากาศบริสุทธิ์ค่ะ
ใช่แล้วนะคะและที่สำคัญก็จะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
มากมายนะคะภายในงานนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยแหละสำหรับสายมูก็ต้องห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามีเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
ตามความเชื่อเนี่ย เยอะมากเลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้เห็นนาคกี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะ
อืม
ใครยังไม่รู้จักนาคกี้เดี๋ยวไปดูได้นะคะ น่ารักมากนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งในสัญลักษณ์ของความเชื่อนะคะ ที่มีการดัดแปลงนะคะ
ค่ะ
ให้เกิดความน่ารักมากยิ่งขึ้น จะได้แบบเข้าถึงทุกเพศทุกวัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะคือสีสันนะคะของกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดนครพนมค่ะ